สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้า นี่อย่างล่ะ <laughs> อยาก
ครับ
โอ้ ได้ยังละขนม ขนมเมื่อวานนะคะ จากแม่ FC จากขอนแก่นนะคะ เอามาฝากนะคะ ขนม ขอบพระคุณนะคะ มีของฝากเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อวานนะคะ จากแม่ FC ขอนแก่นนะคะ จากเพิ่นซื้อหยังดอก ลืมเพิ่นแล้ว ลืมซื้อเพิ่น พ่อใหญ่อุดว่าจำได้อยู่ เพิ่นหลง
ถามมาอยู่ลืม
<laughs> เออ อันนี้หยังนี่ ของฝากคือกัน
ฝาก
เออ บ่แม่นผ้าห่มติ หนาวแล้ว ฮะ คือกล่องใหญ่แท้
จากครูชุเชียงราย
จากครูชุนะคะ เชียงราย
ขอบพระคุณนะครับ มันหยัง
เพิ่นอยู่เชียงรายติ
อยู่ที่เชียงราย
ติ จากครูชุนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
ไม่อยู่
ของฝาก ผ้าห่มปอเต็กตึงบ่ <laughs> เอามาเปิดของฝากกันนะคะ ผุนทั้งผุนกระแสบแล้วพี่น้อง โอ้ย แสบแท้ ของฝาก อันนั้นของฝากจากขอนแก่นนั่น กินเอา กินเอาอยู่นั่น
หวานเนาะ
ของหวาน มีขนมมาฝาก อันนี้ของฝากจากเชียงราย
เชียงราย
แกะออกให้หมดก่อน เป็นหยังมันดึงออกบ่ เพิ่นเขียนชื่อไว้แล้ววะ ของฝากนะคะ นี่เด่น โอ้ ของปีใหม่ ชุดนะคะ ชุดจากครูชุนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ของพี่ปีใหม่
อุ้มบุญ
อันนี้ของอุ้มบุญ
บุญ
ของอุ้มบุญนะคะ เป็นชุดสวยๆนะคะ จากครูชุ ขอบพระคุณนะคะ
นี่นาโน ทองพูน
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 ชุดของทองพูน ของพ่อใหญ่หำ
โอ้ย ไปไกลๆเลยไปหลัง ให้เปิดดูก่อน ขอบพระคุณนะครับคุณครูชุ ให้จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ปีใหม่นี้ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยนะครับ
ได้ของฝากนะคะ เป็นชุดสวยๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ผ้าห่มติ
เดี๋ยวตรงเลย
เดี๋ยวตรง เดี๋ยวเลย โอ้
เอา
เจ้าใส่บ่ถืกค่ะ เจ้าเอาออกบ่ถืกค่ะ ว้าว สีแดง
งาม
สีแดงแรงฤทธิ์ อย่างสวยเลยนะคะ
โอ้
ขอบพระคุณครูชุนะคะ ชุดสวยๆ ให้ลูกสาว
พวงมาลัย
ใส่ทั้งหน้า
ว้า หมวกให้พ่อตัว
เอาหมวกให้พ่อ <laughs> นี่หมวกความ
คือ
คืออยู่
นี่หน้าผาก
หน้าผากเอาไว้แต่ใส่ เออ เอาลองเบิ่ง ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
ปัดบ่นี่ชุดนั้น ปัด ลองให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ โอ้
นั่นก็อยากอยู่รถหนี จักว่าตังไปเล่นไสบ่เห็น อันนี้มาอุ่นอัวอยู่นี่ อยากได้ติล่ะเพิ่น ชุดสวยๆ จากครูชุจ้า ขอบพระคุณครูชุนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่มีของฝากมาให้บ้านอุ้มแล้วก็บ้านพี่ปีนะคะ น้ำบ่ได้อาบดอกพี่น้อง หนาวพ่อใหญ่อุ่น ลูกสาวหนาวเลยปัดเอา ตัง ตัง ตังไปไสวะ ฮะ ตังบ่มาเลย ตังไปหาหลิ้น ตังบ่คิดฮอดอุ้มเลย เด้อ มาเด้อ มาเด้อ บ่ฮู้คือกัน นี่นะคะ ชุดสวยๆ โอ้ มีพวงมาลัยงามๆ อีก
ตัวนี้ใส่ก่อน ทางไหนไปทางไหน
โอ้ย ดอกหลุดละ <laughs> ดอกหลุดแล้ว ดอกหลุดแล้ว เอาโชค ใช่ เก็บดอกไม้ให้อุ้มเร็ว
ใส่อะไรได้
อันดีนั่นมันมีสายตองอยู่ ตัวนี้เป็นบังท้ายแล้วอัน น้ำบ่อาบ ใส่ชุดก่อนพี่น้อง
ห่มผ้ากันหนาว
ห่มผ้าหนาว
ไป
ดีนั่นมาแล้วคุณนายฮะสิมาเอาชุด มาถึงก็สิมาเอาเลย หูเรื่องหูเล่าวเลย เออ เอิ้นนะ ตัวนั้นหัดท้องติ
เอ้า
เออเออเออ
เดี๋ยว งามเลย
เอองามแล้ว เออตูลุพอดีเลย อย่าไป
นี่ผ่านนะ เฮ้ยเฮ้ย นี่สายเหรอ
มาพี่มาพี่มาพี่อย่าเพิ่มเด้ง
มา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 ขามันตัวนี้ มา
ใส่อหย่าง บ่แม่น ขาอหย่างขา
เสียคน
เสียคน
เสียคนเลย
เออเพิ่นให้ใส่เป็นชุดเนาะเวลาย่ำไปก็ใส่เป็นชุดนั้นเฮ้ยป้าป้าเจ้า มาพี่มาพี่ ตังมาพี่
มานี่มา
ตังมาพี่ก่อน
มา พูดดีเลย
หมดสำนันติผา นี่เด้อันสายใส่ข้อก็สิมีสายใส่ข้อนำหรอวะ
เดิน
สวยนะคะ สวยสวยน้ำวาบโอ้ยพ่อใหญ่อูดก็ได้
เออสีเหลืองงาม น้ำว่าอาบที่สอง
ขอบคุณนะคะ เป็น ชุดสวยๆนะคะ โอ้อันนี้เป็นผ้าขาวม้านะคะ เป็นลายผ้าขาวม้า เออก็เอามาบ่เนาะมันมีอย่างเนี่ย เอามาใส่ เฮ้ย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 งามบ่งามบ่เออถามตังเบิ่งโอ้ยเป็นดอกไม้อย่างงามเลย
นี่ตัวนี้มัดก่อน
เออ มัดคอ
มันต้องสิพูดมา
เออมันสิมีหม่องสอดเพิ่นน่ะ
เอา
สาวเหนือเจ้า ขอบพระคุณครูชุนะคะ ชุดสวยๆนะคะ โอ้ใส่พร้อมกันคือสิเบิ่งงามเนาะทางบ้านพี่บัวกับบ่แม่นมีลายๆกันจังซี่ติ บ้านพี่ปี
เอา โอ้โอ้โอ้ดอกไม้
ตีมหวานแหววเลยนะคะ มีดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ป้าดไปตาหักเถอะ นี่โบอีก โอ้ยังก็ ผ่ากันเปื้อน ผ้ากันเปื้อนกันน้ำลายเหี่ย
คืองามเลย
คืองามแล้ว ผ้ากันน้ำลายเหี่ย มา โอ้ย สวย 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 สวยมาก โอ้ย เชิดอีก เสียอย่างเดียวน้ำบ่อาบ สีใหม่เนาะ เทรนสีใหม่ เทรนแบบสีออกขาวๆ บนลูกๆ จังซี้นะ เทรนใหม่ เขาเทรนมาใหม่นะคะ สวยๆ ก็ขึ้นดี สีแดง สวยๆ เลยค่ะ ขอบพระคุณครูชุนะคะ ชุดสวยๆ ให้ลูกสาวนะคะ ใส่ได้โดนชุดนี้บ่ต้องห่วง เพิ่นเฮ็ดคุ้มไว้บักอย่างนี้ ใส่ได้นานนะคะ แน่ เห็นบ่ ผ้าขาวม้าไทยก็เฮ็ดได้งาม
ๆ งามๆ เฮ็ดได้
เออ ทำได้สวยๆ เหมือนของแม่บุ๋มทำมาก็เป็นผ้าขาวม้าไทยนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะคะ
น่ะ
งามงามงาม เขาทาอยู่
ทาบ่
เออ สวย
เออ สวยสวย
เอาถ่ายรูปจักหน่อยโพสต์เบิ่ง
เอา ถ่าย ถ่ายเด้อ
ถ่ายรูปสวยๆ โพสหน่อย
เชิดอีก เชิดอีก
เชิด เชิดอีก
เออ ดูนะ
แอคชั่น เออ
ข้างๆ นี่ ข้างๆ
ข้างๆ สวยนะคะ แอคชั่น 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 สวยๆ
ดูเอา เบิด เบิด เออ
เอาสนิ
เบิด เทเลอร์
คนงาม
ขึ้น เออ
เออ
เออ เชิดไว้ เชิดไว้
ชุดสวยๆ นะคะ จากครูชุนะคะ เลิศมากค่ะ เอาบันท้ายด้วย โอ้ หันตูดมาอีก หันถ่ายรูปด้วย ช่วงนี้กำลังถ่ายรูป
เอา พอไป
ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณครูชุนะคะ เดี๋ยวของพี่ปี เดี๋ยวของแม่อิหยังก็
ทองพูน
ทองพูน เดี๋ยวพ่อหำมาเอานะคะ โอ้ย ถ่ายแอคชั่นงามแท้เนาะ แอคชั่นชุดใหม่ เนอะ แจ่มดีเนาะ แจ่มขนาดเลย สีสวยนะคะ แนมเห็นไกล ตัวช้างดำๆ เนี่ย แต่สีงาม ตัวอุ้มดำๆ เนี่ย
น้ำบ่อาบเนาะ
น้ำบ่อาบ ชุดน้ำบ่อาบ <laughs> นี่ล่ะ นี่ล่ะชุดได้อันนั้น ได้ที่สอง <laughs> ขอบพระคุณครูชูนะคะ ขอบพระคุณมากๆ นะคะ สำหรับชุดสวยๆ ให้สาวอุ้มค่ะ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ